ในปี 1375 ฮ่องเต้จู้หยวนจางได้ก่อตั้งราชวงศ์หมิงขึ้นมาเพื่อปกครองจีนแผ่นดินใหญ่และยังได้ขับไล่ราชวงศ์หยวนไปทางทิศเหนือจนนำมาสู่สงครามทั้งสองแคว้นในช่วงเวลานี้ที่เกาหลีกำลังจะสร้างพันธมิตรร่วมกับราชวงศ์หมิงแต่กลับมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นราชทูตของราชวงศ์หมิงได้ถูกสังหารโดยฝีมือของคนเกาหลีจนทำให้พันธมิตรร่วมกันเริ่มสั่นคลอนเกาหลีจึงได้ส่งคณะราชทูตเดินทางมายังเขตจีนแผ่นดินใหญ่เพื่อสร้างพันธมิตรที่ดีต่อกันอีกครั้งแต่การเดินทางก็เต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะต้องเดินทางฝ่าทะเลทรายที่ไกลสุดลูกหูลูกตาพวกเขาต้องเสียคนในการเดินทางไปหลายคนโดยขบวนราชทูตในครั้งนี้มีราชทูตชุยฉวนและราชทูตคิมเป็นหัวหน้านำขบวนนี้และยังมีทหารเดินทางมาด้วยเพื่อปกป้องขบวนราชทูตในครั้งนี้เพื่อการเดินทางถึงเป้าหมายจนสุดท้ายพวกเขาก็เดินทางมาถึงจนได้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกต้อนรับจากชาวเมืองเป็นอย่างดีทหารจึงเข้ามาบอกขบวนราชทูตเกาหลีไปพักที่เรือนรับรองเพื่อรอการเข้าเฝ้าราชวงศ์หมิงพอพวกเขาเข้ามาถึงแม่ทัพชุยเจ้าก็บอกว่าที่นี่ไม่น่าจะใช่เรือนรับรองเขาจึงเข้าไปคุยกับขุนนางหมิงและขุนนางหมิงจึงสั่งให้ทหารเข้าปิดล้อมพวกเขาทันทีขุนนางหมิงไม่เชื่อใจขบวนราชทูตของเกาหลีอีกแล้วพวกเขายังคับแค้นใจที่ก่อนหน้านี้ราชทูตของหมิงถูกสังหารจากฝีมือของคนเกาหลีและตอนนี้ยังส่งราชทูตมาเจรจาเพื่อสร้างพันธมิตรขุนนางหมิงจึงมองว่าขบวนราชทูตเกาหลีคือพวกไส้ศึกพวกเขาถ้าสู้ก็มีแต่ตายเปล่าราชทูตชุนชวนจึงบอกให้ทหารของเขาทิ้งอาวุธซะทำให้พวกเขาต้องถูกจับและถูกเนรเทศออกไปจากแผ่นดินหมิงทุกคนถูกจับและมีทหารของหมิงนำตัวเดินทางออกไปจากแผ่นดินของหมิงพวกเขาเดินทางผ่านทะเลทรายที่ร้อนระอุจนถึงเวลาพักตอนนี้ก็จะถึงจุดสิ้นสุดของทะเลทรายแล้วแต่ขณะที่พักอยู่นั้นธนูดอกแลก็พุ่งเข้ามาปักกลางอกของราชทูตชุยฉวนเต็มๆแล้วกองทัพของศัตรูก็เข้าโจมตีพวกเขาและนี่ก็คือทหารของต้าหยวนหรือพวกมองโกพวกนี้ทำสงครามกับหมิงมาโดยตลอดหลายสิบปีแล้วทหารต้าหยวนเขาจัดการทหารต้าหมิงแบบไม่มีการปราณีใดๆและสั่งให้ฆ่าทหารต้าหมิงทั้งหมดส่วนพวกเกาหลีต้าหยวนไม่มีเรื่องบาดหมางกันจึงปล่อยให้พวกเขาอยู่อย่างชะตากรรมของตัวเองและทหารของต้าหยวนก็จากไปหัวหน้าคณะทูตอย่างราชทูตชุยฉวนก็ตายไปแล้วราชทูตคิมจึงอาสาจะนำขบวนทูตนี้ต่อเองราชทูตคิมจึงเสนอกับท่านแม่ทัพชุยเจ้าไปว่าพวกเขาควรจะปักหลักพักอยู่ที่นี่เพื่อรอให้ทหารหมิงมาเจอพวกเขาแล้วอธิบายเรื่องทั้งหมดให้กับพวกหมิงฟังแต่ท่านแม่ทัพชุยเจ้าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งตอนนี้พวกเขาไม่มีอะไรยืนยันได้เลยว่าพวกเขาคือราชทูตของเกาหลีทุกอย่างถูกทำลายไปหมดแล้วและทหารหมิงก็อาจจะคิดว่าพวกเขาเป็นคนลงมือฆ่าทหารหมิงพวกนี้ก็ได้ มันก็ยิ่งจะเสี่ยงที่จะโดนจับหรืออาจจะถึงขั้นโดนฆ่าตายแม่ทัพชุยเจ้าจึงบอกทุกคนไปว่าพวกเขาจะเดินทางกลับเกาหลีเขาจะเป็นหัวหน้าคณะทูตนี้เองทุกคนจึงทำตามแม่ทัพชุยเจ้าเพราะต้องการจะกลับบ้านเกิดของตัวเองเหมือนกันแต่การเดินทางที่แสนยากลำบากต้องเดินทางกลางทะเลทรายด้วยอากาศที่ร้อนและลมพายุทะเลทรายที่ทำให้การเดินทางยิ่งช้าลงไปอีกจนบางคนก็ถึงขั้นสิ้นใจในการเดินทางบางคนก็เริ่มเสียสติที่เห็นเพื่อนตายเพราะตัวเองไม่อยากจะตายในสภาพแบบนี้แต่แม่ทัพชุยเจ้าก็ยังสั่งให้เดินทางต่อแดจองหัวหน้าทหารจูจินก็เสนอไปว่าพวกเขาควรออกตามหาคนที่สูญหายหรือคนที่พลัดหลงกับพวกเขาก่อนที่จะเดินทางไปเกาหลีแต่แม่ทัพชุยเจ้าก็ไม่สนใจกับคำแนะนำนี้ส่วนท่านราชทูตคิมก็อายุแก่มากแล้วเขาเริ่มจะเดินต่อไปไม่ไหวแล้วราชทูตคิมจึงขอให้แม่ทัพชุยเจ้าพักก่อนแต่แม่ทัพก็ไม่ยอมอยู่ดีต้องรีบออกเดินทางเดี๋ยวนี้เขาจึงสั่งให้ราชทูตคิมลุกขึ้นเดี๋ยวนี้และนั่นก็ทำให้คนดูแลราชทูตคิมอย่างยอซอนไม่พอใจแม่ทัพชุยเจ้าเป็นอย่างมากถึงขั้นยืนขวางแม่ทัพยอซอนจึงโดนทำร้ายราชทูตคิมจึงขอร้องให้อภัยยอซอนด้วยเขาก็แค่ต้องการปกป้องราชทูตคิมเท่านั้นพวกเขาไม่มีทางเลือกจะต้องเดินทางต่อไปจนถึงเวลาพักแม่ทัพชุยเจ้าได้วางแผนในการเดินทางในครั้งนี้แดจองจึงบอกไปว่ากำแพงเมืองจีนทอดยาวไปทางตะวันออกที่นั่นยังมีสงครามของจีนและพวกมองโกปะทะกันอยู่ในกองการนำจึงบอกว่าถ้าพวกเขาเดินทางขึ้นเหนือก็อาจจะเจอกองทัพของพวกมองโกแน่และสิ่งที่แม่ทัพชุยเจ้าคิดพวกเขาไม่อาจจะให้จีนและพวกมองโกพบพวกเขาได้มีทางเดียวนั่นก็คือต้องเดินผ่าทะเลทรายไปนั่นคือทางที่ดีที่สุดแล้วแต่แดจองก็แย้งมาว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะตอนกลางวันแดดร้อนเป็นอย่างมากและอาจจะใช้เวลาในการเดินทางกลางทะเลทรายกว่า20 วัน ตอนนี้พวกเขามีอาหารและน้ำอยู่ได้เพียง6วันเท่านั้นแต่แม่ทัพชุยเจ้าก็ยังดื้อรั้นจะเดินทางผ่าทะเลทรายให้ได้แม่ทัพชุยเจ้าจะให้ทุกคนกินวันละมื้อเท่านั้นและจะต้องเดินผ่าทะเลทรายภายใน10วันใครที่ล้มลงแม่ทัพชุยเจ้าจะปล่อยให้รอความตายทันทีจะไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งนั้นราชทูตคิมจึงอยากจะขอร้องเรื่องหนึ่งกับแม่ทัพเจ้าตอนนี้ร่างกายของราชทูตคิมเริ่มไม่ไหวแล้วถ้าเขาได้ตายในระหว่างการเดินทางในครั้งนี้ยอซอนทาสของราชทูตคิมคนนี้ขอให้เขาไม่ต้องเป็นทาสใครอีกต่อไปยอซอนจะเป็นอิสระทันทีและขอให้ปฏิบัติต่อเขาเยี่ยงคนเท่าเทียมกันและแม่ทัพชุยเจ้าก็ตอบตกลง จนเช้าวันต่อมาก็มีคนฆ่าตัวตายเพราะไม่อาจจะทรมานกับการเดินทางครั้งนี้ได้ทุกคนก็ยิ่งหดหู่และเริ่มเสียกำลังใจในการเดินทางแล้วและราชทูตคิมพร้อมกับคนรับใช้อย่างยอซอนก็หายไปจากขบวนเดินทางอีกแม่ทัพชุยเจ้าจึงสั่งให้ตามหาเขาและเอาตัวของท่านทูตกลับมาให้ได้และก็ได้รู้ว่าตอนนี้ท่านทูตได้สิ้นใจแล้วแม่ทัพชุยเจ้าอนุญาตให้ยอซอนฝังศพท่านราชทูตได้แต่ม้าตัวนี้ไม่อาจจะให้ยอซอนได้แม่ทัพจึงยึดม้าคืนมาและปล่อยให้ยอซอนเป็นไปตามชะตากรรมของตัวเองยอซอนจึงเลือกเดินทางไปเพียงคนเดียวเท่านั้นพร้อมกับลากศพของท่านราชทูตเดินทางไปกับเขาทุกที ส่วนพวกแม่ทัพชุยเจ้า ตอนนี้อาหารและน้ำของพวกเขาไม่มีเหลือแล้วเหลือก็แค่รอเวลาอดตายเท่านั้น จนโชคชะตาเข้าข้างพวกเขา พวกเขาได้ไปเจอกับโรงเตี๊ยม ทุกคนจึงรีบตรงไปยังโรงเตี๊ยม จะไม่อดตายกันแล้ว แต่การจะได้กินอาหารและน้ำดื่ม ต้องมีเงินจ่าย ไม่อย่างนั้นไม่มีวันที่จะได้ของฟรีแน่ แต่โชคดีของพวกเขาที่ไต้ซือจีซานที่มาจากเกาหลีเช่นกัน ได้เข้ามาช่วยและจ่ายค่าอาหารให้กับทุกคน และไต้ซือจีซานก็ขอเดินทางกลับบ้านพร้อมกับพวกเขาด้วยขณะนั้นเองกองทัพของมองโกก็เดินทัพเข้าพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ แม่ทัพมองโกจึงขอร้องให้ไต้ซือจีซวนสวดมนต์ให้กับทหารของเขาที่ตายในสนามรบด้วย และแม่ทัพชุยเจ้าก็ได้เห็นเชลยศึกของแม่ทัพมองโก เธอคือเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์หมิงที่โดนจับตัวมา แม่ทัพชุยเจ้าจึงแอบเข้าไปหาองค์หญิง องค์หญิงได้ทิ้งผ้าที่มีข้อความให้กับแม่ทัพชุยเจ้า ข้อความที่เขียนไว้ว่า ช่วยข้าด้วย ส่วนยอซอนเขาก็เดินทางกลับพร้อมกับศพของราชทูตมาถึงโรงเตี๊ยมจนได้แต่กับมียิปซีคนหนึ่งเข้ามาเปิดดู และเห็นศพของท่านราชทูต ยิปซีคนนี้ตกใจและโวยวายให้นำศพคนนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ทำให้ยอซอนโกรธเป็นอย่างมาก และเขาก็เข้าตัดหัวยิปซีคนนี้แบบไม่ลังเล ยิปซีคนอื่นๆเห็นอย่างนั้นจึงรีบเข้ามาเล่นงานยอซอน พวกเขาเข้าต่อสู้จนแม่ทัพมองโกเห็นความเก่งกาจของยอซอน สายตาแน่วแน่ไม่ยอมแพ้ แม้ตัวคนเดียวก็ไม่กลัวใคร แม่ทัพมองโกจึงสั่งให้จับตัวของยอซอนเพื่อจะกล่อมให้ยอซอนเข้าเป็นพวกให้ได้ ส่วนทางด้านแม่ทัพฉุยเจ้าที่เห็นยอซอนโดนจับตัวไปนั้น พวกเขาไม่อาจที่จะเข้าช่วยได้ในตอนนี้ ทัพของมองโกมีมากกว่าพวกเขาที่เข้าโจมตีซึ่งหน้าได้ แม่ทัพฉุยเจ้าจึงบอกไปว่า พวกเขาจะเข้าโจมตีทัพของมองโก เพื่อจะช่วยองค์หญิงของราชวงศ์หมิง ได้ช่วยองค์หญิงได้ พวกเขาก็จะได้รับความไว้ใจ และอาจจะกลับมาเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันกับราชวงศ์หมิงก็ได้ทหารบางกงก็ไม่เห็นด้วย เพราะมันเสี่ยงเกินไป ทั้งคนที่มีน้อยกว่า และพวกเขาก็เหนื่อยจากการเดินทางมาด้วย อาจจะช่วยไม่สำเร็จจนพวกเขาต้องมาตายเปล่าก็ได้ แต่ท่านแม่ทัพฉุยเจ้าได้ตัดสินใจแล้วก็ต้องเสี่ยงดู หัวหมู่แดจองเขาก็เห็นด้วย จะได้ช่วยยอซอนออกไปด้วยในตัว และนั่นคือการตัดสินใจเป็นเอกฉันท์พวกเขาจะซุ่มโจมตีไม่ให้พวกมองโกรู้ตัว จนทัพของแม่ทัพมองโกมาถึงช่องเขาที่พวกเขาดักรออยู่แล้วหัวหมู่แดจองจึงเปิดฉากด้วยลูกธนูที่ยิงเข้าหาแม่ทัพมองโกอย่างจัง แล้วทุกคนก็เข้าโจมตีทันที แม่ทัพชุยเจ้าบุกตะลุยเพื่อจะช่วยองค์หญิงให้ได้ ส่วนยอซอนก็ถูกช่วยออกมาได้ เขาเข้าเล่นงานพวกมองโกอย่างหนัก ยอซอนที่เห็นองค์หญิงกำลังถูกทหารมองโกไล่ตาม เขาจึงรีบเข้าไปช่วยองค์หญิง และได้เข้าต่อสู้กับแม่ทัพมองโก แม่ทัพมองโกไม่อาจจะสู้ยอซอนได้ เพราะตัวเองกำลังบาดเจ็บ แต่ยอซอนก็ไม่ได้ที่จะฆ่าแม่ทัพมองโกคนนี้ ยอซอนจึงยอมปล่อยแม่ทัพมองโกคนนี้ไปพวกเขาสามารถจัดการทัพของมองโกครั้งนี้ไปได้ แต่ก็ต้องเสียคนไม่น้อย องค์หญิงจึงขอบคุณแม่ทัพฉุยเจ้า และเธอก็ต้องการจะกลับหนานจิงให้เร็วที่สุด ถ้าแม่ทัพฉุยเจ้าทำได้ พ่อขององค์หญิงจะตอบแทนพวกเขาแน่นอน แม่ทัพฉุยเจ้าเขาสัญญาจะพาตัวขององค์หญิงกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยให้ได้ องค์หญิงที่ได้เห็นฝีมือของยอซอน องค์หญิงจึงต้องการให้ยอซอนคุ้มกันเธอข้างรถม้าในการเดินทางครั้งนี้ แล้วการเดินทางของพวกเขาก็เริ่มขึ้นส่งทางด้านแม่ทัพมองโกเขาได้พาตัวเองมาถึงค่ายของมองโกจนได้โชคดีที่หนูไม่ได้โดนจุดสำคัญอะไรทั้งนั้นแม่ทัพมองโกจึงได้เข้าพูดคุยกับก๊กกูเป็นผู้นำของชาวมองโกก๊กกูมีเรื่องจะขอร้องแม่ทัพตอนนี้กษัตริย์หมิงได้จับตัวน้องชายของก๊กกูเป็นตัวประกันก๊กกูจึงอยากจะให้แม่ทัพพาตัวขององค์หญิงของกษัตริย์หมิงกลับมาให้ได้เพราะก๊กกูต้องการจะนำตัวขององค์หญิงมาแก้แค้นแม่ทัพมองโกจึงสาบานว่าเขาจะทำทุกวิถีทางชิงตัวองค์หญิงกลับมาให้ได้ ตัดฉากมายังคณะเดินทางของแม่ทัพชุยเจ้ามีม้าเร็วมารายงานว่าทหารมองโกใกล้พวกเขามาทุกทีแล้วอีกไม่นานก็คงได้ปะทะกันแน่แม่ทัพชุยเจ้าจึงมีแผนก็คือเขาจะล่อให้พวกมองโกตามรถม้าไปหลอกให้พวกมันคิดว่าองค์หญิงอยู่ในรถม้าและคนที่จะขับรถม้านั่นก็คือคนที่ไม่มีฝีมือในการรบและนั่นคือเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่านั่นเซงด้วยการทำแบบนี้คนที่เป็นตัวล่ออาจจะไม่ได้กลับมาก็ได้และเพื่อความสมจริงต้องมีองค์หญิงตัวปลอมเป็นตัวล่อเช่นกันเธอที่รอดจากตอนที่ช่วยองค์หญิงเธอจึงเป็นตัวล่อทุกคนรู้ดีว่าเหมือนส่งทั้งคู่ไปตายชัดๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะนี่คือคำสั่งแม่ทัพชุยเจ้ายอสอนเขาจึงตัดสินใจจะไปช่วยทั้งคู่เองเขาจะเป็นคนคุ้มกันรถม้าแล้วแผนการก็เริ่มขึ้นแม่ทัพมองโกที่เร่งเดินทัพก็ได้มาเจอกับรถม้าตามแผนของแม่ทัพชุยเจ้าจนได้แต่แม่ทัพมองโกดูแล้วว่านี่เป็นตัวล่อแน่นอนถ้าองค์หญิงอยู่ในรถม้าจริงก็ต้องมีการคุ้มกันมากกว่านี้แม่ทัพมองโกจึงสั่งให้เดินทางไปที่หมู่บ้านที่อยู่ชายฝั่งแม่น้ำฮวงโหเผาทำลายหมู่บ้านและเรือข้ามฟากให้หมดยังไงพวกเกาหลีก็ต้องข้ามฟากแม่น้ำฮวงโหแน่นอนเพื่อตรงกับบ้านของตัวเองส่วนรถม้าแบ่งทหารไปจัดการฆ่าทุกคนที่อยู่บนขบวนรถม้าทหารมองโกกลุ่มเล็กจึงควบม้าไล่ตามรถม้าจนพวกมันมาถึงรถม้าจนได้ยอซอนที่มีฝีมือในการต่อสู้ที่สุดจึงต้องจัดการพวกมันและพาทั้งสองรอดไปให้ได้เขาต่อสู้กับพวกมันทำทุกทางเพื่อจะฆ่าพวกมันให้ได้ด้วยฝีมือทวนของยอซอนเขาสามารถฆ่าทหารมองโกไปได้ทั้งหมดและช่วยทั้งคู่รอดตายมาได้ส่วนพวกชาวบ้านที่อาศัยอยู่ชายฝั่งของแม่น้ำฮวงโหก็ถูกทหารมองโกเข้าเล่นงานถูกฆ่าและถูกเผาทำลายทุกอย่างจนไม่มีอะไรเหลือแล้วแม่ทัพมองโกสั่งให้ฆ่าทุกคนห้ามไม่ใครรอดด้วยเด็ดขาดส่วนทางด้านคณะเดินทางของแม่ทัพชุยเจ้าตอนนี้พวกเขาเดินทางมาใกล้ถึงแม่น้ำฮวงโหแล้วพวกเขาสังเกตเห็นความเงียบบริเวณชายฝั่งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆหัวหมู่แดจองจึงสั่งให้ม้าเร็วไปดูที่นั่นโดยเร็วจนม้าเร็วกลับมาและแจ้งว่าบริเวณชายฝั่งมีทหารพวกมองโกที่แฝงตัวอยู่ที่นั่นบ้านเรือนชาวบ้านถูกเผาทำลายจนหมดและพวกมันก็ฆ่าทุกคนที่จะข้ามฟากไปและแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับพวกชาวบ้านที่กำลังหนีตายจากพวกมองโกชาวบ้านพวกนี้เป็นชาวบ้านที่เคารพราชวงศ์หมิงเป็นกษัตริย์ของพวกชาวบ้านที่อยู่ที่นี่องค์หญิงจึงต้องการให้คนของเธอทั้งหมดกลับไปกับเธอด้วยด้วยงานที่เพิ่มมากขึ้นยังต้องดูแลชาวบ้านพวกนี้อีกทำให้ทหารของหัวหมู่แดจองเริ่มจะไม่พอใจในตัวขององค์หญิงแล้วแม่ทัพชุยเจ้าจึงตอบตกลงกับองค์หญิงจึงเข้ามาแจ้งว่ากองทัพของหมิงห่างจากที่นี่ไป5 วัน องค์หญิงสัญญาว่าถ้าพาเธอไปที่นั่นพร้อมกับพวกชาวบ้านพวกนี้องค์หญิงจะให้คนจัดหาเรือเพื่อคนเกาหลีจะได้กลับบ้านของตัวเองได้หัวหมู่แดจองก็คิดแบบนั้นด้วยเพราะการจะกลับบ้านก็ต้องใช้เรือซึ่งเรือที่อยู่ชายฝั่งก็คงโดนทหารของมองโกเผาทิ้งจนหมดแล้วแต่หัวหมู่แดจองก็บอกว่าพวกเขาจะไม่เดินทางนอกจากยอซันจะกลับมาก่อนและคืนนั้นพวกเขาก็กลับมาอย่างปลอดภัยทั้ง3คนทุกคนดีใจที่ทั้ง3รอดตายมาได้และองค์หญิงก็ดีใจเช่นกันที่ยอซอนยังปลอดภัยแล้วการเดินทางก็เริ่มขึ้นแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นการเดินทางของพวกเขาก็ช้าลงไปอย่างมากชาวบ้านที่มีคนแก่เด็กและผู้หญิงพร้อมทั้งต้องแบกเกี้ยวขององค์หญิงไปด้วยอีกมันก็ยิ่งช้าพวกทหารมองโกก็อาจจะตามพวกเขามาทันได้จนนายกองกานำได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้พวกมองโกตามพวกเขามาติดๆแล้วพวกมันมากันราวๆ10 คนถ้าเดินทางช้าขนาดนี้พวกเขาต้องเจอพวกมันแน่บางคนก็มองว่าควรจะทิ้งชาวบ้านพวกนี้แล้วช่วยแต่องค์หญิงแต่แม่ทัพชุยเจ้าทำอย่างนั้นไม่ได้เขาได้สัญญากับองค์หญิงแล้วว่าจะช่วยทุกคนแม่ทัพชุยเจ้าจึงบอกให้คนของหัวหมู่แดจองแบกเกี้ยวเดี๋ยวนี้แล้วรีบเดินทางแต่หัวหมู่แดจองก็ไม่ต้องการจะทำตามเพราะเกี้ยวนี้มันกำลังจะทำให้พวกเขาเดินช้าลงกว่าพวกชาวบ้านพวกนี้อีกแต่ดูเหมือนว่าองค์หญิงจะไม่ยอมเธอต้องนั่งเกี้ยวเท่านั้นยอซอนไม่พอใจที่องค์หญิงเอาแต่ใจแบบนี้และยอซอนจึงตัดสินใจพังเกี้ยวนี้ทิ้งทันทีเขาบอกกับแม่ทัพไปว่าเกี้ยวตัวนี้จะเป็นเป้าให้กับศัตรูถ้าต้องการให้องค์หญิงรอดต้องไม่มีเกี้ยวตัวนี้และนั่นก็ทำให้แม่ทัพชุยเจ้าเห็นด้วยตอนนี้ต้องจัดการทหารมองโกพวกนี้โดยแม่ทัพชุยเจ้าและคนของเขาจะเข้าคุ้มกันให้ทุกคนรีบเดินทางทันทีแม่ทัพชุยเจ้าและคนของเขาก็รีบดักซุ่มโจมตีพวกมันแม่ทัพชุยเจ้าจึงสั่งให้ปิดล้อมพวกมองโกอยู่ในระยะ 29 เพื่อเข้าโจมตีแต่ในกองการนำกลับไม่เห็นด้วยพวกเขาอาจจะถูกศัตรูปิดล้อมและโดนฆ่าทั้งหมดก็ได้แม่ทัพจึงสั่งให้นายกองการนำอยู่ที่นี่ถ้ากลัวตายก็รอดูลาดเลาอยู่ที่นี่แล้วแม่ทัพพร้อมกับคนของเขาก็เริ่มเคลื่อนที่เข้าหาศัตรูแต่สุดท้ายก็โดนพวกมองโกเขาปิดล้อมจนได้จนตัวของพวกเขาเองไปไหนไม่ได้แล้วแม่ทัพจึงบอกว่ารอสัญญาณจากเขาแล้วเข้าโจมตีพร้อมกันแต่ยังไม่เข้าโจมตีธนูของพวกมองโกก็ยิงใส่พวกเขาทันทีนายกองการนำที่กำลังจะเข้าช่วยหัวหมู่แดจองจะเข้ามาห้ามไว้ก่อนไปช่วยตอนนี้ก็มีแต่จะตายเปล่าหัวหมู่แดจองเขามีแผนเขาสั่งให้คนของเขาไปล้อมพวกมันแล้วให้นายกองการนำเข้าไปช่วยแม่ทัพชุยเจ้าโชคดีที่แม่ทัพชุยเจ้าบาดเจ็บไม่มากและคนของหัวหมู่แดจองก็เริ่มล่อพวกมันให้ไปคนละทิศคนละทางเพื่อฆ่าพวกมันทีละคนจะไม่ปราณีพวกมันทั้งนั้นจนหัวหมู่แดจองสามารถจัดการพวกมันได้ทั้งหมดแม่ทัพชุยเจ้าที่รักษาตัวจนเขาเริ่มดีขึ้นตอนนี้แม่ทัพไม่มีทหารของตัวเองแล้วเพราะเขาได้พาทหารของตัวเองไปตายจนหมดก็เหลือแค่นายกองการนำเท่านั้นแม่ทัพชุยเจ้าที่ต้องการเดินทางตอนนี้เร่งเดินทางเพื่อจะถึงจุดหมายให้เร็วที่สุดแต่ทุกคนกลับไม่ฟังเขาอีกแล้วด้วยความผิดพลาดที่พาทหารของตัวเองไปตายแบบนั้นจึงไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวของแม่ทัพชุยเจ้าอีกต่อไปแล้วแม่ทัพชุยเจ้าถึงขั้นชักดาบใส่หัวหมู่แดจองเพราะเขาคือคนเดียวที่ทุกคนที่นี่นับถือเขา รองจากแม่ทัพฉุยเจ้าแม่ทัพฉุยเจ้าจึงสั่งให้นายกองการนำจับตัวของแดจองเดี๋ยวนี้ฐานละเลยคำสั่งและยังสร้างความคิดให้กับคนอื่นแข่งข้อกับแม่ทัพด้วยแต่นายกองการนำไม่ได้เข้าข้างแม่ทัพอีกต่อไปแล้วนายกองจึงแนะนำให้หัวหมู่แดจองเป็นหัวหน้าในการเดินทางครั้งนี้ด้วยประสบการณ์ในการออกศึกที่มากกว่าและนั่นก็ทำให้แม่ทัพฉุยเจ้ายอมให้หัวหมู่แดจองเป็นหัวหน้าในการเดินทางครั้งนี้ส่วนแม่ทัพมองโกพวกเขาได้จับม้าเร็วขององค์หญิงได้แล้วเขากำลังจะนำข้อความไปขอความช่วยเหลือจากค่ายทหารหมิงโดยข้อความที่เขียนไว้ว่าพวกองค์หญิงจะปักรอที่ค่ายเหวยไห่โปรดส่งทหารหมิงมาช่วยพวกเธอด้วยแต่สารฉบับหมิงก็ไม่ได้ถึงค่ายทหารหมิงแม่ทัพมองโกจึงสั่งให้ทุกคนตรงไปยังค่ายทันทีส่วนองค์หญิงและทุกคนก็มาถึงค่ายเหวยไห่แล้วค่ายเหวยไห่เป็นค่ายร้างที่ติดแม่น้ำโดยพวกเขาจะปักหลักรอทหารหมิงอยู่ที่นี่โดยพวกเขาไม่รู้เลยว่าสารที่ส่งไปนั้นไม่ได้ถึงค่ายทหารหมิงแล้วและแล้วทหารมองโกก็มาถึงจนได้แม่ทัพมองโกจึงส่งคนไปเจรจาพวกมองโกต้องการตัวแค่องค์หญิงเท่านั้นถ้าพวกเขาได้ตัวองค์หญิงก็จะปล่อยทุกคนไปด้วยกำลังของทหารมองโกที่มีมากกว่าพวกเขาไม่อาจจะสู้ได้อยู่แล้วบางคนก็เห็นด้วยกับการส่งตัวองค์หญิงไปให้กับพวกมันเพื่อชีวิตของตัวเองและมีหนึ่งคนที่เปิดประตูค่ายออกไปนั่นก็คือยอซอนเขาไม่รอช้าเขาจัดการทหารคนนี้ทันทีและหัวหมู่แดจงก็จัดการฆ่าอีกคนและนี่คือการประกาศสงครามที่แท้จริงใครต้องการเอาตัวรอดก็เชิญไปเดี๋ยวนี้แต่ถ้าอยากจะสู้ก็อยู่ที่นี่ต่อไปพวกเขาจึงเริ่มวางแผนการตั้งรับด้วยกำลังของพวกมองโกที่มีมากกว่าต้องวางแผนรับมือศัตรูให้ดีจนกองทัพม้าของมองโกชุดแรกก็ตั้งแนวโจมตีและการโจมตีก็ได้เริ่มขึ้นธนูชุดแรกของหัวหมู่แดจองถูกยิงออกไปพวกเขาพยายามฆ่าทหารมองโกให้ได้มากที่สุดจนพวกทหารมองโกบุกเข้ามาถึงกำแพงพวกมันพยายามจะปีนกำแพงเข้ามาให้ได้และพังประตูค่ายให้ได้แต่ก็โดนระเบิดของหัวหมู่แดจองจนแตกกระเจิงและทางด้านหลังของค่ายทหารมองโกก็แอบเข้ามาเพื่อจับตัวขององค์หญิงตอนนี้พวกเขากำลังถูกโจมตีทั้งสองด้านพวกมองโกกำลังได้เปรียบอย่างมากแต่แม่ทัพมองโกกลับสั่งให้ถอยทัพทันทีและเหตุผลที่ต้องถอยทัพเพราะก๊กกูผู้ปกครองชาวมองโกได้เสียชีวิตแล้วพวกเขาจึงต้องไว้อาลัยให้แก่ผู้ปกครองคนนี้เสร็จพิธีไว้อาลัยค่อยไปจัดการพวกเกาหลีพวกนี้ส่วนทางด้านหัวหมู่แดจองพวกเขาต้องเสียคนไม่ใช่น้อยทั้งชาวบ้านและทหารของหัวหมู่แดจองจนชาวบ้านเริ่มจะโกรธองค์หญิงเพราะทั้งหมดองค์หญิงเป็นต้นเหตุให้ทุกคนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้และปัญหาใหญ่ที่ตามมานั่นก็คือพวกเขาไม่เหลือน้ำแล้วถ้าขาดน้ำอีกไม่นานก็คงไม่รอดแน่พวกเขาจึงต้องคิดแผนการที่จะขโมยน้ำจากพวกมองโกและแผนการก็ได้เริ่มขึ้นพวกเขาทั้งสองสามารถขโมยน้ำมาได้สำเร็จแต่พวกเขาก็ต้องเสียนันเซงจากการขโมยน้ำในครั้งนี้การเสียสละของนันเซงในครั้งนี้ทำให้ทุกคนเสียใจเป็นอย่างมากถึงขั้นต้องการจะตัดหัวองค์หญิงแขวนหน้าค่ายเพื่อให้ทหารมองโกกลับไปแต่แม่ทัพชุยเจ้าก็คงปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้จนเกิดความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายองค์หญิงที่รู้ดีว่าทุกคนส่วนมากในตอนนี้เกลียดเธออย่างมากเพราะต้องพาทุกคนมาตกในสภาพแบบนี้องค์หญิงจึงได้ตัดสินใจจะออกไปจากค่ายแห่งนี้แต่หัวหมู่แดจองก็ห้ามไว้ก่อนเพราะถ้าองค์หญิงทำแบบนั้นทุกอย่างที่พวกเขาสู้กันมาจะสูญเปล่าทันทีแต่ดูเหมือนว่าองค์หญิงจะไม่ฟังใครแล้วในเมื่อทุกคนต้องการให้เธอไปเธอก็จะไป แม่ทัพฉุยเจ้าก็พยายามที่จะห้ามแต่ก็ไม่อาจจะขวางองค์หญิงได้ในเมื่อคนจะไปไม่มีอะไรขวางได้ยอซอนจึงอาสาออกไปส่งองค์หญิงด้วยตัวเองและพยายามดึงตัวองค์หญิงกลับมาเข้าค่ายเดี๋ยวนี้ส่วนทหารของมองโกก็ส่งกำลังทหารมาเข้ามาหาพวกเขาแม่ทัพชุยเจ้าจึงได้ตัดสินใจควบม้าเข้าไปช่วยยอซอนจึงส่งตัวขององค์หญิงและฝากให้แม่ทัพชุยเจ้าดูแลองค์หญิงด้วยแม่ทัพชุยเจ้าจึงรีบควบม้าพาองค์หญิงกลับไปยังค่ายและขอตัวออกไปสู้กับทหารมองโกพร้อมกับยอซอนทั้งสองร่วมมือกันต่อสู้กับทหารมองโกที่มีมากกว่าฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุดแล้วนายกองการนำก็เข้ามาช่วยอีกแรงแม่ทัพชุยเจ้าที่กำลังถูกพวกมันเล่นงานจนไม่สามารถที่จะสู้ได้แล้วนายกองการนำจึงพาตัวแม่ทัพขึ้นหลังม้าและให้กลับไปยังค่ายเหลือแค่ยอซอนและนายกองการนำเท่านั้นที่กำลังสู้กับพวกมันแม่ทัพมองโกที่ต้องการจับเป็นยอซอนเพื่อต้องการจะให้เขาเข้ามาเป็นพวกตัวเองให้ได้ส่วนนายกองการนำก็ให้จัดการฆ่าทิ้งทันทีสุดท้ายแล้วยอซอนก็โดนจับตัวส่วนนายกองการนำก็ถูกทหารมองโกฆ่าตายแม่ทัพชุยเจ้าต้องเสียทหารมือดีไปเขาเสียใจอย่างมากและแม่ทัพชุยเจ้าจะแก้แค้นให้ทหารของเขาทุกคนที่ถูกชาวมองโกฆ่าตายให้ได้กลางดึกทหารของมองโกก็นำตัวของยอซอนมามัดไว้ด้านนอกค่ายเพื่อให้คนในค่ายออกมาช่วยแล้วกองทัพของมองโกจะใช้โอกาสนี้บุกเข้าค่ายทันทีและฆ่าทุกคนให้หมดตอนนี้คนในค่ายต้องตัดสินใจแล้วว่าจะช่วยหรือจะปล่อยให้เขาตายทุกคนรู้ดีว่าเป็นหลุมพรางของศัตรูแต่ก็อดไม่ได้ที่เห็นเขาทรมานแบบนี้หัวหมู่แดจองจึงตัดสินใจเล็งธนูใส่ยอซอนเพื่อให้ยอซอนไม่ต้องทรมานอีกต่อไปแต่สุดท้ายแล้วหัวหมู่แดจองก็ไม่สามารถที่จะทำได้และทุกคนก็ปล่อยให้ยอซอนอยู่แบบนั้นแม่ทัพชุยเจ้าจึงขอพูดอะไรก่อนที่จะไม่มีโอกาสจะพูดอีกต่อไปเขาขอบคุณทุกคนที่สู้ด้วยกันมาพวกเขารอดมาถึงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าปาฏิหาริย์เป็นอย่างมากและศึกสุดท้ายพวกมันจะทุ่มสุดตัวแน่และศึกครั้งนี้พวกเขาจะขอสู้จนคนสุดท้ายหัวหมู่แดจองจึงบอกว่าพวกมองโกต้องพังประตูเข้ามาแน่และนี่คือวิธีที่จัดการพวกมันพวกเขาจะวางระเบิดบริเวณหน้าประตูค่ายด้านในพอพวกมันเปิดประตูเข้ามาก็จัดการระเบิดพวกมันทันทีอย่างน้อยก็ตัดกำลังของพวกมันได้ทุกคนช่วยกันวางระเบิดเตรียมพร้อมกับศึกวันพรุ่งนี้ส่วนตัวของยอซอนในเมื่อไม่มีใครมาช่วยแม่ทัพมองโกจึงพาตัวเขากลับมาแม่ทัพมองโกไม่ต้องการที่จะฆ่ายอซอนเพราะฝีมือการต่อสู้ของเขาไม่มีใครอาจเทียบได้แม่ทัพมองโกจึงพยายามจะพูดให้ยอซอนเข้ามาเป็นพวกเขาจะได้ความยิ่งใหญ่ได้ทั้งอำนาจถ้าเข้าร่วมกับทัพมองโกแต่ยอซอนกลับไม่สนใจและให้ฆ่าเขาซะไม่มีวันที่เขาจะเข้าร่วมกับพวกมองโกเป็นแน่แม่ทัพมองโกจึงบอกกับทหารของตนว่าศึกในครั้งนี้ยืดเยื้อมามากเกินไปแล้วถึงเวลาจบศึกนี้สักทีเขาจึงสั่งให้ฆ่าทุกคนไม่เว้นแม้แต่กระทั่งองค์หญิงแล้วพวกเขาก็จะกลับบ้านของตัวเองที่มองโก วันต่อมาศึกครั้งสุดท้ายก็ได้เริ่มขึ้น พวกมองโกทุ่มกำลังทั้งหมดบุกเข้าโจมตีค่าย จนทหารมองโกสามารถพังประตูค่ายเข้ามาจนได้ ส่วนหัวหมู่แดจองกำลังรอทหารมองโกเข้ามาในจุดที่วางระเบิด แต่พวกมันกลับโยนไฟเข้ามาในค่ายเพื่อเผาทุกอย่างอยู่ที่นี่ และนั่นก็ทำให้โดนชนวนระเบิด ลูกระเบิดทำงาน แผนการของหัวหมู่แดจองไม่ได้ผลแล้ว ตอนนี้ทหารมองโกวิ่งเข้ามาเพื่อจะฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่หัวหมู่แดจองและแม่ทัพชุยเจ้า พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะเข้าจัดการพวกมัน พวกเขาขอตายอย่างมีเกียรติสู้ร่วมกับเพื่อนร่วมชาติของตัวเอง ทุกคนพยายามสู้สุดตัว ทุ่มกำลังสุดท้ายที่มีเพื่อชีวิตของตัวเอง ส่วนยอซอนที่ปฏิเสธแม่ทัพมองโกไป เขาจะกลับไปช่วยคนของเขาที่ค่าย โดยที่แม่ทัพของมองโกไม่ได้ห้ามเขาแต่อย่างใด พอยอซอนมาถึงเขาก็บอกให้แม่ทัพชุยเจ้าพาองค์หญิงออกไปจากค่ายเดี๋ยวนี้ แต่ก็โดนแม่ทัพมองโกควบม้าเข้าโจมตีแม่ทัพมองโกต้องการชีวิตขององค์หญิงเพื่อจบเรื่องนี้สักที และหอกนี้เพื่อทหารที่ตายไป แม่ทัพมองโกพุ่งหอกเข้าหาองค์หญิง แต่ยอซอนเขาก็เอาตัวมารับหอกแทนองค์หญิง เข้าท้องของตัวเองอย่างจัง และยอซอนก็ใช้กำลังสุดท้ายของเขาเข้าต่อสู้กับแม่ทัพมองโก แต่ด้วยอาการบาดเจ็บขนาดนี้ เขาก็ไม่อาจจะชนะแม่ทัพมองโกได้ ยอซอนจึงถูกเล่นงาน และสุดท้ายเขาก็สิ้นใจไปแม่ทัพชุยเจ้าก็พุ่งเข้าหาแม่ทัพมองโก และทั้งคู่ก็ได้แทงดาบเข้าฝ่ายตรงข้าม จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้จบชีวิตลงไป และศึกในครั้งนี้ทหารมองโกก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ทหารมองโกถูกสังหารจนหมด ส่วนชาวเกาหลีก็เหลือรอดแค่หัวหมู่แดจอง และของฝั่งหมิงก็เหลือแค่องค์หญิงและชาวบ้านไม่กี่คน หัวหมู่แดจองต้องเผาศพพี่น้องทหารของตัวเอง ที่เคยสู้รบกันมาหลายครั้ง และนี่คือคนสุดท้ายที่เดินทางกลับบ้านเกิดกับแผ่นดินเกิดของตัวเอง แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องมหาสงครามกู้ปฐพี หนังในปี 2001 ครับสำหรับใครที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ